ครับวันนี้จะพามาชิมขนมครกที่อร่อยที่สุดนะครับ ในตลาดกรีนเดย์นะครับ
เอ๊ะ
น้องใหม่ขนมครกครับ
แม่ น้องใหม่ขนมครก
หยอดแป้งครับตัวนี้หยอดแป้ง
เอาไว้ ขนมครก น้องใหม่ เอาดอกครก แต่เมื่อกี้นี้พี่เห็นแม่นางด้วย
ร่อนให้เหลือครึ่งหลุมนะครับ ร่อน
เห็นแม่นางด้วย
ร่อนแป้งนะครับตามด้วยหยอดกะทิครับ
เออ
กะทินี่เอาให้มันเต็มหลุมเลยนะครับ ทุกหลุมเลยนะครับ
เฮ้ย ขอดูหน่อย
อร่อยครับ หวานมันกรอบ
เฮ้ยไอ้ใหม่ก็ไปดูฝั่งนู้นดิ
ครับสุกแล้วครับนะฮะ สวยงามครับ
อืมไม่อะ โอเคดูด้วย
พร้อมขายครับ
ไปขายดีกว่า
มานะครับแวะมาอุดหนุนได้นะครับ ที่ตลาดกรีนเดย์ ติดกับเซ็นทรัลพระรามสองนะครับ
จังหวัดกินเล
ท่าข้ามนะครับ
เห็นเห็นนางอยากกินเลไหม